สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ พบกับผมเช่นเคยครับ TANET UBPATAM ครับ นี่ก็นำท่านมาพบกับ Cat สามสองศูนย์ อ่า สามสองสาม จี เอ็กซ์ นะฮะ สามสองสาม จี เอ็กซ์ มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่ จังหวะครับ เครื่องยนต์ Perkins ครับ สี่พันสี่ร้อย ซีซี ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าครับ ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับ ใบ track แปดสิบ เซนครับ roller เจ็ด ตัว carrier สอง บุ้งกี๋ หนึ่งจุดสอง คิว ครับ มุม arm ยาวกว่าตัว สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ นะฮะ เพราะรองรับบุ้งกี๋ที่ใหญ่ขึ้นครับ ก่ออากาศแบบสลัดฝุ่นครับ ไม่มีพัดลมนะไฟฟ้านะฮะ เป็นพัดลมหน้าเครื่องครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็ สิบห้า ลิตรต่อชั่วโมงครับสำหรับเจ้า Cat สามสองสาม จี เอ็กซ์ ครับดินไม่ลงครับ ดำไม่ลงครับ ต้องกระแทกครับ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ พันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับ แต่กระหึ่มมากครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ครับ ของ Cat อีกหนึ่งรุ่นครับ หน้าจอระบบสัมผัสนะฮะ หัวเก๋งจะคล้ายทรง Cat ดี ทู ครับ จะไม่เหมือนกับ สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ตัวใหม่ฮะ สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ตัวใหม่หัวเก๋งจะคล้าย อ่า สามสองศูนย์ Next Gen นะฮะ นำ body ของ สามสองศูนย์ ดี ทู มา renovate ใหม่ครับ เปลี่ยนช่วงตูด cuttle blade ใหม่ แกะสติกเกอร์สีดำออกให้หมดครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบแทนหกสูบในตัว สามสองศูนย์ ดี ทู นะ ให้บุ้งกีใหญ่ขึ้นมาครับ หนึ่งจุดสอง คิว ครับ กับเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับ twin turbo นะ ซีซีเท่ากันครับกับเจ้า สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ครับ แต่ตัวนั้นเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบเดี่ยวครับ ที่อยู่ในร่างของ สามสองศูนย์ จี ซี นะฮะ รับดินครับ เอาดินมาทำคันครับ